สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนทุกคน ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Thai raths TV ของเราครับวันนี้เราจะมาพูดถึงรถหุ้มเกราะสุดเท่ที่หลายคนอาจยังไม่รู้จัก นั่นคือ M-ATV Oshkosh จากประเทศสหรัฐอเมริกา ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับชื่อกันก่อนครับ M-ATV ย่อมาจาก Mine Resistant Ambush Protected All Terrain Vehicle แปลเป็นไทยได้ว่า รถหุ้มเกราะป้องกันกับระเบิดและซุ่มโจมตีที่สามารถขับเคลื่อนได้ทุกสภาพภูมิประเทศ ชื่อยาวมากใช่ไหมครับ แต่ความสามารถของมันยิ่งยาวกว่านี้อีก รถคันนี้ผลิตโดยบริษัท Oshkosh Corporation ซึ่งเป็นบริษัทชั้นนำด้านการผลิตรถทหารของอเมริกา ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 1917 มีประสบการณ์ยาวนานกว่า 100 ปีในวงการนี้ มาดูด้านรูปลักษณ์กันบ้างครับ M-ATV มีน้ำหนักถึง 14 ตัน แต่ดูเผินๆแล้วคล้ายรถ SUV ขนาดใหญ่ตัวถังออกแบบมาเป็นพิเศษด้วยรูปทรง V-shape Hull ที่ช่วยกระจายแรงระเบิดออกด้านข้าง ป้องกันไม่ให้ลูกเรือข้างในได้รับอันตราย ระบบขับเคลื่อนของ M-ATV ใช้เครื่องยนต์ดีเซล Caterpillar C7 ให้กำลังสูงถึง 370 แรงม้า คู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดทำให้เร่งได้ดีแม้จะหนักมากความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 105 กิโลเมตร ชั่วโมง ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถหุ้มเกราะขนาดนี้ จุดเด่นที่สำคัญคือระบบการสะเทือน TAK 4 เครื่องหมายการค้าจดทะเบียน Independent Suspension ที่ทำให้รถสามารถวิ่งผ่านภูมิประเทศครุขระได้อย่างนุ่มนวล ทหารที่เคยใช้งานบอกว่าสบายกว่ารถหุ้มเกราะรุ่นอื่น ๆ ที่เคยใช้มาก่อน ในส่วนของเกราะป้องกัน M-ATV ใช้เกราะผสมพิเศษที่สามารถทนทานต่อการโจมตีด้วยอาวุธขนาดเล็กและสะเก็ดระเบิดได้เป็นอย่างดี หน้าต่างทำจากกระจกกันกระสุนหลายชั้น ตัวถังออกแบบมาเพื่อป้องกันกับระเบิดและระเบิดแสวงเครื่อง ระบบเทคโนโลยีภายในรถก็ทันสมัยไม่แพ้กันครับ มีทั้งระบบสื่อสารทหารระดับสูง กล้องมองกลางคืนแบบอินฟราเรด GPS สำหรับนำทางและระบบตรวจจับภัยคุกคามรอบด้าน ภายในห้องโดยสารออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายของทหาร มีทั้งระบบปรับอากาศที่นั่งกันกระสุน และพื้นที่สำหรับเก็บอุปกรณ์ต่างๆ อย่างเป็นระเบียบบนหลังคออามารถติดตั้งอาวุธได้หลายประเภทตามแต่ภารกิจ M-ATV ได้รับการทดสอบในสนามรบจริงที่อัฟกานิสถานและอิรัก มันสามารถปกป้องทหารอเมริกันจากกับระเบิดและระเบิดแสวงเครื่องได้เป็นอย่างดี มีรายงานว่าทหารหลายชีวิตรอดมาได้เพราะความแข็งแกร่งของรถคันนี้ ถ้าเปรียบเทียบกับรถหุ้มเกราะรุ่นอื่นๆ เช่น V หรือ MRAP แล้ว M-ATV มีข้อดีหลายอย่างทั้งน้ำหนักที่เบากว่าความคล่องตัวสูงกว่าและการบำรุงรักษาที่ง่ายกว่าในขณะที่ยังคงความปลอดภัยในระดับสูง ปัจจุบันนอกจากสหรัฐอเมริกาแล้ว ยังมีอีกหลายประเทศที่ใช้ M-ATV ได้แก่อังกฤษ แคนาดา ซาอุดิอาระเบีย และสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ซึ่งแสดงถึงความน่าเชื่อถือของรถรุ่นนี้ บริษัท Oshkosh ยังคงพัฒนารุ่นนี้อย่างต่อเนื่อง ในอนาคตเราอาจได้เห็น M-ATV รุ่นไฟฟ้าที่เงียบกว่าและประหยัดพลังงานมากขึ้น รวมถึงระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติและเทคโนโลยีป้องกันแบบใหม่ๆ สรุปแล้ว M-ATV Oshkosh เป็นมากกว่ารถหุ้มเกราะธรรมดาแต่เป็นผลงานวิศวกรรมชั้นเลิศที่รวมเอาความแข็งแกร่ง ความคล่องตัวและเทคโนโลยีชั้นสูงเข้าไว้ด้วยกัน เพื่อนๆคิดยังไงกับรถหุ้มเกราะคันนี้ครับ ถ้าชอบรถสายทหารแบบนี้คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Thai raths TV เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนทุกคน ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Thai raths TV ของเราครับวันนี้เราจะมาพูดถึงรถหุ้มเกราะสุดเท่ที่หลายคนอาจยังไม่รู้จัก นั่นคือ M-ATV Oshkosh จากประเทศสหรัฐอเมริกา ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับชื่อกันก่อนครับ M-ATV ย่อมาจาก Mine Resistant Ambush Protected All Terrain Vehicle แปลเป็นไทยได้ว่า รถหุ้มเกราะป้องกันกับระเบิดและซุ่มโจมตีที่สามารถขับเคลื่อนได้ทุกสภาพภูมิประเทศ ชื่อยาวมากใช่ไหมครับ แต่ความสามารถของมันยิ่งยาวกว่านี้อีก รถคันนี้ผลิตโดยบริษัท Oshkosh Corporation ซึ่งเป็นบริษัทชั้นนำด้านการผลิตรถทหารของอเมริกา ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 1917 มีประสบการณ์ยาวนานกว่า 100 ปีในวงการนี้ มาดูด้านรูปลักษณ์กันบ้างครับ M-ATV มีน้ำหนักถึง 14 ตันแต่ดูเผินๆแล้วคล้ายรถ SUV ขนาดใหญ่ตัวถังออกแบบมาเป็นพิเศษด้วยรูปทรง V-shape Hull ที่ช่วยกระจายแรงระเบิดออกด้านข้าง ป้องกันไม่ให้ลูกเรือข้างในได้รับอันตราย ระบบขับเคลื่อนของ M-ATV ใช้เครื่องยนต์ดีเซล Caterpillar C7 ให้กำลังสูงถึง 370 แรงม้าคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ทำให้เร่งได้ดีแม้จะหนักมากความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 105 กิโลเมตร ชั่วโมง ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถหุ้มเกราะขนาดนี้ จุดเด่นที่สำคัญคือระบบการสะเทือน TAK 4 เครื่องหมายการค้าจดทะเบียน Independent Suspension ที่ทำให้รถสามารถวิ่งผ่านภูมิประเทศครุขระได้อย่างนุ่มนวล ทหารที่เคยใช้งานบอกว่าสบายกว่ารถหุ้มเกราะรุ่นอื่น ๆ ที่เคยใช้มาก่อน ในส่วนของเกราะป้องกัน M-ATV ใช้เกราะผสมพิเศษที่สามารถทนทานต่อการโจมตีด้วยอาวุธขนาดเล็กและสะเก็ดระเบิดได้เป็นอย่างดี หน้าต่างทำจากกระจกกันกระสุนหลายชั้น ตัวถังออกแบบมาเพื่อป้องกันกับระเบิดและระเบิดแสวงเครื่อง ระบบเทคโนโลยีภายในรถก็ทันสมัยไม่แพ้กันครับ มีทั้งระบบสื่อสารทหารระดับสูง กล้องมองกลางคืนแบบอินฟราเรด GPS สำหรับนำทางและระบบตรวจจับภัยคุกคามรอบด้าน ภายในห้องโดยสารออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายของทหาร มีทั้งระบบปรับอากาศที่นั่งกันกระสุน และพื้นที่สำหรับเก็บอุปกรณ์ต่างๆ อย่างเป็นระเบียบบนหลังคออามารถติดตั้งอาวุธได้หลายประเภทตามแต่ภารกิจ M-ATV ได้รับการทดสอบในสนามรบจริงที่อัฟกานิสถานและอิรัก มันสามารถปกป้องทหารอเมริกันจากกับระเบิดและระเบิดแสวงเครื่องได้เป็นอย่างดี มีรายงานว่าทหารหลายชีวิตรอดมาได้เพราะความแข็งแกร่งของรถคันนี้ ถ้าเปรียบเทียบกับรถหุ้มเกราะรุ่นอื่นๆ เช่น V หรือ MRAP แล้ว M-ATV มีข้อดีหลายอย่างทั้งน้ำหนักที่เบากว่าความคล่องตัวสูงกว่าและการบำรุงรักษาที่ง่ายกว่าในขณะที่ยังคงความปลอดภัยในระดับสูง ปัจจุบันนอกจากสหรัฐอเมริกาแล้ว ยังมีอีกหลายประเทศที่ใช้ M-ATV ได้แก่อังกฤษ แคนาดา ซาอุดิอาระเบีย และสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ซึ่งแสดงถึงความน่าเชื่อถือของรถรุ่นนี้ บริษัท Oshkosh ยังคงพัฒนารุ่นนี้อย่างต่อเนื่อง ในอนาคตเราอาจได้เห็น M-ATV รุ่นไฟฟ้าที่เงียบกว่าและประหยัดพลังงานมากขึ้น รวมถึงระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติและเทคโนโลยีป้องกันแบบใหม่ๆ สรุปแล้ว M-ATV Oshkosh เป็นมากกว่ารถหุ้มเกราะธรรมดาแต่เป็นผลงานวิศวกรรมชั้นเลิศที่รวมเอาความแข็งแกร่ง ความคล่องตัวและเทคโนโลยีชั้นสูงเข้าไว้ด้วยกัน เพื่อนๆคิดยังไงกับรถหุ้มเกราะคันนี้ครับ ถ้าชอบรถสายทหารแบบนี้คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Thai raths TV เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ